โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่ถ้ำนาคราชนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ออกมาจากถ้ำแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับที่ 5 ธันวาคมนะครับ วันนี้เราจะไปที่ภูผาม่านกันนะครับ ก็กะว่าจะไปพักที่นั่นนะครับ พักเต็นท์นะครับ แต่ว่าโทรไปถามแล้วนะครับ เขาบอกว่าเต็มหมดนะครับ แต่ว่าเขาเก็บให้นักท่องเที่ยวที่ walk in เข้าไปนะครับ 10 เต็นท์นะครับ ก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่า เพราะเมื่อเช้าออกมาค่อนข้างสาย คลิปนี้ไม่ได้เอามอไซค์มานะครับ เพราะว่าเก็บของไม่ทันนะครับ ของก็ค่อนข้างเยอะเลย ก็เลย ตัดสินใจเอารถยนต์มานะครับ เพราะว่ามันโยนของขึ้นมาแล้วก็ไปได้เลยนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เราต้องจัดแพ็ค ให้มันเพียงพอต่อการยัดเข้าไปในปี๊บนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์ก็ขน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 มานะครับ เวลาเราน้อยนะครับ ก็เลยเอารถยนต์มาดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปตท.ผานกเขานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ที่พักหรือเปล่า โอเคครับ ไปกันครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติภูผาม่านแล้วนะครับ ก็เมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ก็ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ เขาก็จะส่วนมากเขาก็จะมาจองเต็นท์ไว้นะครับ แล้วก็ออกไปเที่ยวข้างนอกนะครับ ข้างนอกไม่รู้มันมีอะไรให้เที่ยวบ้าง นะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนะครับ ถ้าเต็นท์ยังไม่เต็ม เราก็จะพักที่นี่นะครับ แต่ว่าถ้าเต็นท์เต็มก็จะไป เรื่อยๆนะครับ อาจจะไปน้ำหนาวไปถึงเพชรบูรณ์นะครับ ข้างในนี้มันก็จะมีน้ำตกถ้ำพญานาคราชนะฮะ10 กิโลนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึง จุดบริการนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดต่อนะครับว่า เต็นท์ยังเหลือหรือเปล่านะครับ ก็เห็นเต็นท์ ฝั่งข้างในแล้วนะครับ ก็อุทยานภูผาม่านนะครับ ก็จะเป็นอุทยานที่ไม่ต้องขึ้นเขานะ แต่จะมีฉากหลังเป็นภูเขานะครับ เดี๋ยวเราไป ติดต่อกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เต็นท์แล้วนะครับ ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเต็มก่อนเที่ยงนะครับ วันนี้คนเยอะ มันเหมือนไม่ได้อยู่บนเขา แต่มันก็อยู่บนเขาอยู่นะครับ ตรงนี้มันเป็นเขาที่สูงขึ้นไปแล้วข้างหน้า นะครับ เดี๋ยวผมจะยืดไม้ขึ้นให้ดูนะครับว่า มันอยู่ บนเนิน โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาเต็นท์เราก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เต็นท์ได้เครื่องนอนเรียบร้อยแล้วนะครับอุทยานแห่งชาติที่นี่นะครับ เขามีเตาถ่านให้เช่านะครับ ก็เช่า100 บาท ก็เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของกินของสดนะครับ มาปิ้งย่างกันตอนเย็น ตอนบ่ายเราก็จะไปที่ถ้ำพญานาคราชตั๋ว ใบหนึ่ง100 บาทนะครับ ต่อคนเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ เดินนำแล้วก็มีไฟฉายมีอะไรให้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ส่วนช่วงเช้านี้ เราจะไปซื้อของก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ จากอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ ขี่ตรงเข้ามาอีกประมาณ 1.5 กิโลนะครับ เราก็จะมาที่ น้ำตกพานทองนะครับ จริงๆมันเป็นเส้นทางเดียวกับ ที่จะไปถ้ำพญานาคนะครับ ผมจำชื่อไม่แม่นนะ ก็ ไม่ไกลนะครับ ที่เที่ยวแถวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็มีน้ำตกมีถ้ำแล้วก็มีวิวที่ภูผาม่านนะครับ น้ำใสเลยนะ แต่ว่าน้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าใสมากเลยมีรุ้งด้วยนะครับ มีรุ้งด้วย มันสะท้อนแสงแดดนะครับ อากาศวันนี้นะครับ เมื่อเช้านะครับ ตื่นมาที่วังสะพุงนะครับ บ้านผม อากาศอุณหภูมิอยู่ที่10ประมาณ14นะครับ ตอนเช้าประมาณตี 5นะครับ พอสายมาหน่อยมันก็17นะครับ แล้วก็ ระหว่างทาง ไม่ถึง20องศานะครับ ประมาณ19องศา ที่นี่ก็ประมาณ19องศานะครับ เดี๋ยวรอดูบ่ายๆว่าอุณหภูมิมันจะเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่โนนหันนะครับ โนนหันก็จะเป็นอำเภอไหม เป็นตำบล ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นตำบลเป็นอำเภอหรือเป็นอะไรนะครับ เราจะไปซื้อ อาหารเย็นนะครับ ไว้ปิ้งย่างตอนเย็นที่นั่นนะครับ เพราะว่ามันน่าจะอยู่ ใกล้สุดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่ถ้ำนาคราชนะครับ ก็รถก็จะเป็นรถ6ล้อแล้วก็นั่งอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยว สักหน่อยก็จะออกแล้วนะครับ ก็ รอ คนที่ซื้อตั๋วไว้นะครับ อีกประมาณ7คนนะครับ แล้วรถก็จะออกนะ ก็ถ้าใครมาตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าทางมันเป็นทางดินนะครับ สำหรับคนที่ กะว่าไม่อาบน้ำก็จะสกปรกหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอแล้วก็ออกเดินทางนะ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงทางเข้าถ้ำแล้วนะครับ ก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าใครกะว่าไม่อาบน้ำไม่ควรมานะครับ เพราะว่าหัวจะ เต็มไปด้วย ฝุ่นดินแดง ป้ายอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ ฝุ่น ในนาฬิกาเห็นไหม
มาด้านนี้ครับ
โอเค ก็มีเจ้าหน้าที่นำนะครับ เดี๋ยวเราตามไป
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบริเวณโบราณยุค 2,000 ปีคล้ายๆผาแต้มนะครับ มีรูปอุปกรณ์ทำมาหากินของคนโบราณ ตั้งแต่ มี74ภาพนะครับ อยู่ผนังปากถ้ำนี่แหละถ้ำนี้นะครับ ถ้ำที่2ขึ้นไปประมาณ 400 เมตร เป็นถ้ำ เจ็ดแก้วนะครับ แต่ว่ามันชันเราไม่นิยมให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปนะครับ ถ้ำที่3นะครับถ้ำพญานาคราชประมาณ300 เมตร ที่เป็นไฮไลท์คือถ้ำนี้นะครับถ้ำพญานาคราชนะครับ เป็นถ้ำที่มีความสวยงามเข้าไปข้างในนะครับก็จะมีหินงอกหินย้อยหลายลักษณะเวลาส่องไฟกระทบแผ่นหินจะมีประกายจากแร่แคลไซต์ที่อยู่ในหินปูน สวยนะครับ แล้วก็ลักษณะต่างๆที่เรียกว่าถ้ำพญานาคราช ก็คือเดี๋ยวผมจะ เล่าประวัติให้ฟังสักนิดนึงไปทางด้านโน้นเราจะได้ไม่ เสียเวลานะครับ ที่เขาเรียกว่าถ้ำ พญานาคราชก็เพราะว่าแต่ก่อนจะมีพระอาจารย์จี้กงนะครับ ของจีนมา
ไม่ได้อะ
บำเพ็ญภาวนาภายในถ้ำนี้พระอาจารย์จี้กงเนี่ยเขียน
ซูม
เป็นคนตั้งชื่อว่าถ้ำพญานาคราชนะครับ เนื่องจากว่าถ้ำนี้ครับมีลักษณะนะครับ บางจุดเหมือนหัวพญานาคเหมือนตัวนะครับ เหมือนเกล็ด
รู้สึกว่าอากาศจะเย็นขึ้นนะครับ แล้วก็มันร่มเงาของภูเขาด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เขา เจ้าหน้าที่เขาก็ให้เดินแถวตอนเรียงหนึ่งครับ จริงๆไม่ต้องบอกเรียงหนึ่งมันก็ต้องเรียงหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าทางมัน เรียงหนึ่งอัตโนมัติ มีลูกเสือ เดินสวนมา นี่น่าจะหมูกระทิง
นะครับ ข้อปฏิบัตินะครับ ข้อควรปฏิบัติในการเที่ยวชมถ้ำนะครับ ผมหนึ่งเลยนะครับ ห้ามนำสิ่งใดออกไปเด็ดขาดนะครับ มีหลายเคสนะครับนำออกไปแล้วต้อง กลับเอา เข้ามาไว้ที่เดิมนะครับสองนะครับ ห้าม พูด ในทางที่ลบหลู่นะครับ ทางที่ไม่ดีนะครับ ก็ คิดว่าทุกท่านก็คงจะ อยู่นะครับ พูดในทางที่ไม่สร้างสรรค์นะครับ ก็ท้าทายอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ บางทีเรามาต่างสถานที่เราต้องเคารพสถานที่ด้วยบางทีเราไม่รู้ว่า สิ่งที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นเป็นยังไงนะครับฉะนั้นถ้าเราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ ข้อ3ก็คือนะครับ เรื่อง สูบบุหรี่ไม่มีอยู่แล้วนะครับ เรื่อง กระเทาะหินแล้วก็จุดที่มีแวววาวนะครับ ห้าม ไปสัมผัสเด็ดขาดนะครับแวววาวเพราะว่ามือเรามันเค็มทำให้ทำปฏิกิริยากับหิน จะทำให้หินเสื่อมสภาพไปก็คือมันจะดำนะครับ ก็มีหลายจุดที่จะชี้ให้ทุกท่านดูนะครับว่า ก็คือเราไม่มีเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยมาอยู่ดูแลนี่ประจำนะครับ ก็คือปล่อยไว้อย่างนี้แหละว่าแล้ว มันก็เกิด หลายอย่างอยู่ข้างในนะครับ มีทั้งทุบเอาหินกระเทาะเอานะครับ อาจจะเป็นความเชื่อไปทำเครื่องรางของขลังไปทำเครื่องประดับอย่างนี้ก็มีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ข้างในก็มีหลายจุดเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ถึงกับถ้ำอื่นนะครับ
มันสไลด์ขึ้นหรือสไลด์ลงสไลด์ลงนะ
อะไรขึ้น ไป
ลง
ก็หินแท่งนี้แหละครับที่
ก็
ลักษณะหินที่งอกจากพื้นเขาเรียกว่าหินงอกนะครับ ถ้าลักษณะหินย้อยก็ย้อยจากเพดานลงยังไม่ถึงพื้นเขาเรียกว่าหินย้อยนะครับ แต่ว่าเพดาน
มันต้องมีหินย้อยมันถึงจะมีหินงอก
ถึงพื้นที่ชนกันเขาเรียกว่าเสาหินหรือว่าหลักหินนะครับ หรือว่ามั่นหินปูนหลักหินปูน แล้วจะมีน้ำไหลนะครับ น้ำไหลลงมา มีน้ำแห้งก็คง ภาพแร่อยู่นะครับ ข้างบนนะครับก็จะมีร่องรอยนะครับ จุดดำๆที่มองเห็น แล้วก็น้ำตาเทียน อันนี้ก็เกิดจาก ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชาวบ้านหรือเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เข้ามาแล้วเป็นความเชื่อของเขานะครับมาลนเอาเทียนมาลนเอาเหล็กไหลนะครับที่ว่าเป็นเหล็กไหล ไม่รู้เอาไปได้หรือไม่ได้เจ้าหน้าที่เราไม่ได้เข้ามาเจอนะครับ มีร่องรอย ก็มีหลายจุดนะครับ บางทีนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ไม่ได้ไปสอบถามข้อมูลแหล่ง ท่องเที่ยวต่างๆ หรือว่าข้อมูลภายในถ้ำที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเข้ามาเองนะครับ โดยเราไม่รู้ข้อมูลว่าภายในถ้ำมันมืด บางทีบางคณะก็มาถึงบันได ก็กลับนะครับ ไม่ได้ลงมา แล้วก็ไม่ได้ไปไหน เพราะว่าไม่มีไฟมาบางคณะก็เอาเทียนมา เอาเทียนมาก็เป็นอย่างนี้ครับ เข้ามาดูใกล้ๆได้นะครับถ่ายภาพได้ เอาเทียนมาแล้วคราวนี้ก็หยดนะครับมันก็หยดใส่หิน ทำให้ มันเกิดเป็นจุดด่างประมาณนี้นะครับก็เอามือเหยียบถ่ายภาพ
โอเค ตอนนี้ก็ออกมาจากถ้ำแล้วนะครับ ก็ข้างในมันจะต่างจากถ้ำเอราวัณนะครับ ก็คือลมมันจะไม่ผ่านนะครับ จริงๆมันมีทางไปทะลุทางออกอีกทางหนึ่ง แต่ไม่รู้สึกถึงว่ามันมีลมผ่านเข้ามานะครับ ก็สวยงามนะครับ มี แร่ต่างๆนะครับระยิบระยับเหมือนผ้าม่านนะครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสมาก็ แนะนำให้มาดูนะครับ แต่ว่า คนมีอายุหน่อยไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะมันมีการ ปีนการอะไรนิดหน่อยนะครับ กับ รถนะครับ จริงๆเราสามารถ ขับเข้ามาจอดตรงทางเข้าถ้ำได้นะครับ แล้วก็เดินต่อประมาณ 300 เมตรนะครับ โอเค ต่อจากนี้เราก็จะกลับไปที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ แล้วก็ทำมื้อเย็นกินกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัดตรงนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถบรรทุกยุค 90 คันนี้กันนะครับ ที่ พาเรามาถึงถ้ำแห่งนี้นะครับ อุทยานภูผาม่านนะครับ ประตูเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีที่เปิดแล้วนะครับ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ เอามือไปโบกปุ๊บประตูเปิดเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีที่เปิดแล้ว เป็นรถบรรทุกยี่ห้อฮีโน่ นะครับ ของอุทยานภูผาม่านนั่นเองนะครับ กันชนเนี่ย ชนไดโนเสาร์ตายมาแล้วนะครับ กระจกนะครับ กระจกจะเป็นแบบ เลนโค้งนะครับ เลนโค้ง ดูได้มุมกว้างครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นเลนโค้งแบบครึ่งอันนะครับ ดูแค่ ครึ่งเดียวก็พอ นะครับ ไม่ต้องดูเยอะ เขาขึ้นรถละ เดี๋ยวผมขอขึ้นรถก่อนละกันนะครับ โอเค เรากลับกันดีกว่า ตอนนี้เราก็กลับมาถึงอุทยานแห่งชาติภูผาม่านแล้วนะครับ หลังจากเราไปถ้ำนาคราชมานะครับ ก็งบของอุทยานอาจจะยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นอุทยานที่เพิ่งบูมมานะครับ ก็ในอนาคตผมคิดว่าเขาคงจะมีรถดีกว่านี้แหละนะครับ แล้วก็โดนไม้ฟาดกล้องไปทีนึงนะครับ ยกขึ้นถ่ายวิว แล้วก็ไม้มันมาหน้ารถก็ เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นรอยนิดหน่อยนะครับ รอยถลอก เป็นปกติของกล้อง Action Cam อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขนของนะครับไปที่เต็นท์นะครับ แล้วก็เตรียม ปิ้งย่างนะครับ หัวเน้นมันเหนียว แล้วก็ คนข้างหลังสุดน่าสงสารมาก เพราะว่าเสื้อด้านหลังแดงหมดเลย โอเคไปกันครับ สาเหตุที่ชนเผ่าซูลูเขาดีใจเวลาที่ไฟติดนะครับ เพราะมันก่อยากนะครับ พอเขา ทำไฟติดแล้วก็ต้องฟู โอเค ตอนนี้ไฟเราก็ติดแล้วนะครับ หลังจาก ติดมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เต็นท์อื่นๆเขามา5นาทีเขาติดแล้วนะครับ จริงๆเราก็ทำติดเร็วได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราอยากให้แบบ เห็นถึงความดีใจของชนเผ่าซูลูนะครับ เวลาที่ก่อไฟติดสำเร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพอหลังจากไปแมคโครมานะครับ ทีแรกว่าจะไปโลตัสเล็ก แต่ว่ามันไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะครับ ก็ได้กระติกใหม่มานะครับ แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์คงไม่เอาไปด้วยนะ อันนี้ ก็ได้ลูกชิ้น แล้วก็ พวกโคขุน เสียบไม้ที่เขาขายตาม ร้านนะครับ นี่เป็นลูกชิ้นแล้วก็อันนี้เป็นโคขุนนะครับ ข้าวไม่กินครับวันนี้ ก็จะมีข้าวโพดแล้วก็ มันเวียดนามนะครับ สีม่วงๆโอเค เดี๋ยวขอปิ้งย่างก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ หลังจากไฟติดนะครับ เราก็ต้องรีบปิ้งลูกชิ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไฟ หมายถึงไฟส่องสว่างมานะครับ ก็เป็นแคมปิ้งแบบ ฝึกหัด บทที่1นะครับ บทที่1คือต้องเอาไฟมาด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา ปิ้งให้เสร็จทีละอย่างนะครับ ก็มีลูกชิ้นกับ โคขุนเสียบไม้นะครับ เดี๋ยวจะมืดละ เราก็จะเหลือแค่ไฟโทรศัพท์นะครับ ก็มีมัน แต่มืดแล้วอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็มี ข้าวโพด นะครับ มีข้าวโพด เอามันตก โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อาจจะได้เปลี่ยนกล้องอีกตัวเพราะว่าแสงมันน้อยแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีวันที่2นะครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ตื่นมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ มาตั้งกล้องไว้หน้าเต็นท์แล้วก็นอนต่อข้างในเต็นท์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาพวกเครื่องนอนต่างๆนะครับ ไปคืน เมื่อคืนก็ปิ้งย่างกันถึงประมาณ 3 ทุ่มนะครับ แล้วก็เก็บถ่านก็เหลือนะครับถ่านยังเหลืออยู่ประมาณครึ่งถุงเลยนะครับ จริงๆก็สามารถก่อไฟแล้วก็ต้มน้ำอีกรอบได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นทางหน้าเต็นท์พอดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นภูเขา นะครับ <coughs> บรรยากาศค่อนข้างดี อากาศก็เย็นนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนเสียงหมาหอน ทั้งคืนเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ